อ่ะ คันนี้ก็จม มาลุ้นกันดีกว่า อยู่ในพุ่มไม้อ่ะ ต้องลงไปเอาซะละ ลุ้นขึ้นมาเมื่อกี้นี่ ตายคาเบ็ดเลย ลงไปพันหญ้าข้างล่างแล้วมันขึ้นมาหายใจไม่ได้ ตัวนี้ประมาณหนึ่งกิโล หนักมาก ใหญ่เฟอร์ เบ็ดนี่ใส่ต่อไม่ได้แล้วนะเนี่ย ดูดิ หักละ อืม มันคงจะดึงนานทีเดียว มากู้ช้าเกินไป ถ้ามาเร็วกว่านี้คงจะ ได้ชีวิตได้เอได้กลับไปอย่างมีชีวิต